สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้นี่ได้ผัดหมี่โซบะค่ะทุกคนจ้าใส่หมูแดง มาจ้าทุกคนมากินด้วยกัน เมื่อกี้ผัดเสร็จเมื่อกี้นะคะทุกคนจ้าที่ไลฟ์สดผัดเมื่อกี้จ้า มานะจ้าทุกคนมากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า น่ากินไหม มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันจ้า วันนี้ไม่กินข้าวค่ะทุกคน กินผัดหมี่โซบะ ถ้าเรียกถ้าเรียกถูกนะ <laughs> ถ้าถ้าเรียกไม่ผิด น่าจะเป็นหมี่โซบะนะ <laughs> เส้นเหลืองๆอะค่ะเนาะ ผัดเสร็จเมื่อกี้ค่ะทุกคนจ้ะ หมูแดง ใส่ผักกวางตุ้ง แล้วช้อนมาเลย มานะจ้าทุกคน ม้วนเส้นสปาเกตตี้อะ <laughs> เห็นหัวปก ครั้งแรกที่มาผัดใส่หมูแดงอร่อยดีค่ะทุกคน มันบะหมี่แห้งอะนะ ไม่ได้ใส่พริกนะคะทุกคนจ้ะ ไม่ต้องปรุงแล้ว เมื่อกี้ปรุงเรียบร้อย อืมแต่เส้นยาวมากเลยนะ ดูเส้นยาวยาว ไม่ได้ตัดเส้น แซ่บจะเป็นน้องจ้ะอร่อยดี วันนี้ร้อนอีกแล้ว ทั้งอาทิตย์ร้อนมาก พรุ่งนี้ น่าจะสี่สิบห้าองศาค่ะ วันนี้สี่สิบสาม พรุ่งนี้ขึ้นปี๊ดมาประมาณสี่สิบห้าองศา น้องเอ้ย มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ทำงานก็อยากทำงานแต่ก็ยังไม่ได้ทำงานจ้ะพี่น้องจ้ะ งานที่ไปสมัครไว้เขารับนะคะทุกคน แต่ว่าไกลมาก ก็ไม่ถึงกับไกลแบบว่าเป็นขับรถเป็น สองสาม ชั่วโมง แต่พูดถึงว่าถ้านั่งรถเมล์ตั้งรถไฟด้วยรถรถไฟรถไฟฟ้านะคะ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้ว่าขึ้นรถอย่างเดียวนะคะ เดินด้วยนะคะ ทุกคนจ้ะ นี่ก็เลยตัดสินใจเออไม่รับงานตัวนี้นะคะเนาะไม่ไม่ไม่ทำเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงแรมนะคะ แต่ว่านี่ก็อยากทำมากเลยนะ แต่ติดขัดคือเราขับรถไม่เป็น แล้วก็ระยะเวลาก็ไกล โทรไปบอกเขาแล้ว แต่เขาบอกว่าให้คิดดูดีๆ หรือไม่ก็นั่งแท็กซี่ไปก็ได้ แต่พูดถึง มาคิดคำนวณแล้วนั่งแท็กซี่นะคะ ทุกคนเนาะ คือนั่งได้ค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายจะแพงนะคะเนาะ ก็คือนั่งแท็กซี่ไปทำงานคือไปกลับใช่ไหม สมมติว่าเดือนหนึ่งเราได้ประมาณพันสองก็ไม่เยอะนะคะ ที่นี่เนาะ ก็ถือว่า ถ้าเป็นงานแบบบริษัทงานแบบพวกอะไรนะ โรงงานพวกอะไรเงี้ยจะได้แพงกว่านะคะ แต่ว่าทำความสะอาดเนี่ย ก็คือจะได้น้อยเนาะ แล้วก็ benefit พวกประกงประกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีเท่าพวกงานบริษัทนะคะพวกพวกงานโรงงานเนาะ นี่ก็จะพยายามหางานต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือได้บอกเขาไปแล้วว่า แล้วเขาบอกว่าให้คิดดูให้ดี แล้วเขาจะรอคำตอบอีกประมาณสองวันนะคะ ว่าเราจะตัดสินใจไปหรือเปล่า แต่พูดถึงถ้าเรานั่งแท็กซี่ไปนะคะ ทุกคนเนาะสมมติเดือนหนึ่งได้พันสองพันสามเดือนหนึ่งเฉพาะค่าแท็กซี่ก็ตีไปสักสามประมาณสองร้อยสามร้อยดอลลาร์ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าเขาก็จะคิดตามระยะระยะทางที่เราเขาเรียกอะไรเม็ดน่ะ เม็ดของแท็กซี่อะนะที่เขาขับไปอะอาจนี่ประมาณไว้นะคะเนาะบวกคร่าวๆนะเป็นบวกคร่าวๆให้ดู ก็ประมาณสองสามร้อยดอลลาร์ต่อเดือน นี่ก็เลยว่ามันจะคุ้มไหม และอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้แบบยังไงอะไหนจะค่าค่าค่ากินค่าอะไรเราอีกเนาะพูดถึงถ้าแฟนแฟนทำอะแฟนก็ทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเงินมาจุนเจือพอพอกินพอใช้ก็พอค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากที่ว่าไปทำงานแล้วต้องไม่นั่งรถแท็กซี่ แล้วก็มันก็คือมันไม่คุ้มสำหรับตัวเองอะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเรานั่งรถเมล์ไปเออต่อสองต่ออย่างเงี้ย รถเมล์มันก็ประมาณสองสองบาทแปดสิบใช่ไหมมันก็ไม่แพง แต่แท็กซี่น่ะดีไม่ดีก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบดอลลาร์ต่อต่อขาไปแล้วก็ไหนจะขากลับอีก แต่หัวหน้าคนคนที่ที่นี่ไปสมัครมาอ่าสมัครไว้นะคะเนาะที่เขาเป็นบอสนะนะ ก็คือเขาก็บอกว่าให้คิดดูดี แต่เขาก็ให้โอกาสนะคะ ก็คืออ่าเขาอาจจะชอบนี้ด้วยมั้งก็คือว่า ก็คือเราไปเรียกอะไรเขานัดไปสัมภาษณ์แล้วก็เขาได้สัมภาษณ์นี้แล้วก็คือเขาบอกว่าเขาก็อยากร่วมงานด้วย แต่ว่าติดอยู่ที่ว่านี่ไปไม่ได้อะเขาก็เลยบอกว่าให้คิดดูก่อน ก็เลยให้เวลาเขาไปอีกประมาณสองวัน บอกเขาไปสองวัน ว่าเดี๋ยวจะโทรไปอีกทีนึงโทรไปใหม่นะคะว่าจะเอายังไงจะไม่ทำหรือยังไง แต่เขาก็ให้โอกาสเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าอีกประมาณวันสองวันแล้วค่อยโทรมาเพราะนี่เลยค่ะ ก็คืออยากไปทำงานมากเลยอะไม่ได้ทำนานแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยู่แต่บ้านแล้วก็ทำคลิปไปวันๆก็คือ ชั่วโมงเราก็ยังไม่ผ่าน ทีนี้ก็คือเราอยากพูดง่ายๆไม่ใช่ว่าแฟนไม่มีเงินที่จะเลี้ยงนะคะ ทุกคนเนาะเขามีเงินที่จะเลี้ยงดูเรา แต่พูดถึงว่าเราก็อยากมีเงินเป็นของตัวเอง ก็คืออยากใช้อยากซื้ออะไรเราก็เราเราใช้เงินของเรามันสบายใจกว่าเนาะเนาะว่าไหมทุกๆคนก็คิดน่าจะคิดเหมือนนี้เนาะแล้วก็เผื่อเราอยากส่งเงินไปให้พี่ทรงพี่สาวที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องไปขอเขาแบบเราใช้เงินของเราเองมันสบายใจกว่าเยอะเลยนะคะ ทุกคนเนาะบางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่ให้สามีเลี้ยงหรือแฟนเลี้ยงเขาก็เลี้ยงอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็อยากได้เงินน่ะทำงานด้วยตัวเองแล้วก็ได้เงินของตัวเอง แล้วก็เวลาเราจะจะซื้ออะไรใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือสบายใจอะค่ะเนาะเราไม่ใช่ว่าแฟนบอกว่าไปขอเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะด่าเขาจะดุด่าหรือเขาจะไม่พอใจที่จะเอาเงินให้เราไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรที่เราอยากได้เราก็อยากแบบหาเงินด้วยตัวเองแล้วก็มาซื้อด้วยตัวเองมันจะสบายใจกว่าค่ะทุกคนจ๋าเนาะ พูดง่ายๆก็คือ ใช้เงินตัวเอง ทำงานด้วยตัวเองภูมิใจตัวเองเนี่ยค่ะทุกคนจ๋าเนาะก็คือเราไม่ต้องไปแบมือขอเขาอะ มันเป็นความภูมิใจของผู้หญิงคนแบบอยู่เมืองนอกนะ แต่บางคนก็แต่เขามีแฟนบางคนเขามีแฟนรวยอยู่แล้วเนาะเขาก็จะอืมเขาก็จะบอกให้แฟนเขาว่าไม่ต้องทำงานหรอกก็เขามีเงินเลี้ยงพอกินพอใช้ของเขาแล้วก็คือนี่ นี่กับแฟนอะ แฟนนี้ก็ไม่ได้รวยนะคะเนาะก็คือ ก็พอกินพอกินพอใช้แต่พูดถึงว่าอย่างว่าแหละค่ะก็คืออยากทำงานด้วยตัวเองใช้เงินตัวเองแล้วก็ ภูมิใจในตัวเองที่เรา มีงานทำแล้วก็ หาเงินใช้ด้วยตัวเองเนาะ ค่ะทุกคนจ๋าเนาะก็ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ กินไปด้วยออกไปด้วย อืมอร่อยค่ะทุกคนจ้ะกินเกือบหมดเลย เดี๋ยวขอชิ้นหนึ่ง จะไปแล้วจ้ะทุกคน ไปแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้มาตลอดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคน ดูผม ร้อนนะผม เปียกยังไม่ได้สระผม ผมแบบเหงื่อแตกอะค่ะทุกคนจ๋าเนาะผมยังไม่ได้สระ ความสุขในทุกๆวันนะคะขออย่าให้ได้เจ็บได้ไข้ได้ป่วยนะคะทุกคนจ๋าเนาะขอให้ร่ำรวยทุกคนจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ